หายจ้ากลับมาเจอกันอีกแล้ว วันนี้นะคะเชอรี่จะมากระซิบบอกต่อสกินแคร์ดีๆในเซเว่นค่ะทุกคน จะบอกเลยว่าใช้แล้วแบบรู้สึกผิวใสดูมีออร่านะคะ ก็แอบแอบเป็นเด็กสาวมหาลัยได้เลย ตัวนี้เชื่อว่าทุกคนหาซื้อได้ง่ายนะคะ ตามปากซอยเซเว่นก็คือแบบพรึบพรับ นี่เลยจ้าเขาคือน้องคนนี้ ดู ตัวนี้นะคะเป็นสครับ Vit C ผสมมะขาม คือต้องบอกก่อนเลยว่าปกติเชอรี่อ่ะเป็นคนไม่อินกับสกินแคร์เซเว่นแบบไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยนะคะเพราะรู้สึกว่ากลัวมันจะไม่ปลอดภัยต่อผิวหน้าอันแพ้ง่ายของเรา แต่ว่าตัวนี้ลองอ่านส่วนผสมดูเลยเขาสกัดมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะ ก็มีพวกแบบมะขาม วิตามินซี ขมิ้นชัน Aloevera อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าลองมันเหมือนแบบ มะขามเปียกน้ำผึ้งที่ทำใช้เองตอนเด็กๆอะเวอร์ชั่นวิวัฒนาการแล้วเพราะว่าเขามีเม็ดสครับให้ด้วย แล้วก็คือใช้ง่ายมากหลังล้างหน้าเปิดฝาบีบใส่มือสครับวนประมาณ 2 นาทีล้างหน้าก็คือเสร็จจบปิ้งผิวใสนะคะ ก็ยังไงตามไปดูรีวิวเต็มได้เลยจ้า และนี่ก็คือไอเทมของเราในวันนี้นะคะสครับ Vit C มะขาม วิธีใช้ก็ง่ายมากๆ แค่หมุนฝาออกนะคะ ก็พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีเม็ดสครับ Prickly Pear Seed Oil จากธรรมชาติ ช่วยขจัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพ หมองคล้ำให้หลุดออกอย่างอ่อนโยนค่ะ สำหรับวิธีใช้นะคะ หลังเราล้างหน้าเสร็จหมาดๆเนี่ย ก็สามารถบีบตัวสครับลงบนผิวได้เลย แล้วก็นวดวนนะคะ สครับให้ทั่วใบหน้าประมาณ 1-2 นาทีค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นมาสก์ก็ได้นะคะ มาสก์ทิ้งไว้ 5 นาที แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเชอรี่จะสาธิตวิธีใช้ให้ดูนะคะ จะบอกว่าใช้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ หลังล้างหน้าเสร็จหมาดๆนะคะ เตรียมผิวพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มสครับกันเลย เชอรี่จะขอบีบสครับลงที่หลังมือก่อนนะคะ เพราะรู้สึกว่ามันทำให้เรากะปริมาณได้ง่ายมากขึ้นค่ะ เสร็จแล้วก็เริ่มแต้ม 5 จุดทั่วใบหน้าได้เลยค่ะ ในด้านของส่วนผสมนะคะ เชอรี่จะบอกว่าเขาสกัดจากธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะทุกคน มีมะขามนะคะ ช่วยให้ผิวเราเนียนนุ่ม ใบบัวบกช่วยสร้างคอลลาเจนให้กับผิว Aloevera ช่วยเติมน้ำให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น ขมิ้นชันลดการอักเสบของสิว AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า วิตามินซีช่วยลดให้จุดด่างดำจางลง ตัวนี้นะคะใช้ได้ทุกสภาพผิวอ่อนโยนไม่ทำให้ผิวระคายเคืองแน่นอนค่ะ เอามาดูกันใกล้ๆจ้า นี่เลยบีบปืดเขาให้ จะบอกว่าเม็ดสครับเขาคือมันเล็กละเอียดแต่ทุกคนมันไม่บาดผิวแบบถูไปแล้วไม่ทำให้แบบเจ็บหน้านะคะ หรือว่าแสบใดๆ แล้วกลิ่นอีกอย่างชอบมาก เพราะว่าหอม fresh เหมือนกลิ่นส้มอ่อนๆนะทุกคน หลังสครับเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วก็ซับเบาๆด้วยผ้าขนหนูค่ะ มาดูกันทุกคน อันนี้คือหลังล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ จะบอกว่าผิวมันดู bright ขึ้น1ระดับ เห็นปะ ดูออร่า อันนี้คือ no เครื่องสำอางใดๆนะคะ หน้าสดยิ่งกว่าปลา ผิวเด้งมาก I love คือส่วนตัวรู้สึกเลยนะว่าผิวมันแบบเนียนนุ่มชุ่มชื่น แล้วก็ไม่แห้งตึงด้วย ประทับใจมากๆ ราคาแค่ 49 บาทนะคะ หาซื้อได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยจ้า